สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมข้าวโพดหวานฟูกันค่ะ สูตรนี้ทำออกมาเนื้อขนมมีความนุ่มฟู รสชาติหอมหวานมันที่สำคัญหอมข้าวโพดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาทำแป้งเชื้อกันก่อนค่ะ แป้งเชื้อนี่สำคัญมากนะคะ จะทำให้ขนมของเรามีความนุ่มฟู เนื้อไม่ด้าน แล้วก็จะนุ่มฟูข้ามวันด้วยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีหัวกะทิ แม่ซีใช้กะทิกล่องนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ แม่ซีใช้ตราว่าว แล้วก็สุดท้ายคือยีสต์หวานค่ะ วิธีทำก็เททุกอย่างลงไปในชาม แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะพักแป้งตัวนี้ไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ ในระหว่างที่รอเราก็มาทำในส่วนของข้าวโพดกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีข้าวโพดดิบฝาน แม่ซีใช้เป็นข้าวโพดหวานค่ะ ตามมาด้วยหัวกะทิใช้เป็นกะทิกล่องเหมือนเดิม แล้วก็สุดท้ายเกลือป่นค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปในโถปั่น ปิดฝาแล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไป สามสิบ นาทีแล้วค่ะ แป้งเชื้อของเราก็ฟูเต็มที่แล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันค่ะ ก็จะมีแป้งเชื้อที่เราทำไว้ ข้าวโพดปั่น แป้งสาลีอเนกประสงค์ แม่ซีใช้ตราว่าวเหมือนเดิม น้ำตาลทรายขาว ไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟอง แล้วก็ผงฟูค่ะ วิธีทำเริ่มจากร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ แล้วก็ผงฟูเข้าด้วยกันค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็ส่วนของข้าวโพดปั่นที่เราทำไว้นะคะ ใช้มือนวดผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ แม่ซีก็นวดมาได้ ห้า นาทีแล้วนะคะ น้ำตาลทรายแล้วก็แป้งก็เข้ากันดีแล้ว ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่แป้งเชื้อลงไป ใส่ลงไปทั้งหมดได้เลยนะคะ แล้วก็นวดผสมให้เข้ากันค่ะ โอเคค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ซีให้ดูความข้น ความข้นอยู่ที่ประมาณนี้นะจากนั้นเดี๋ยวเราจะแรปส่วนผสมด้วยฟิล์มถนอมอาหาร แล้วก็ไปวางไว้ในที่อุ่นๆสักประมาณ สี่สิบห้า นาทีให้แป้งมันขึ้นน่ะนะคะ พอใกล้จะหมักแป้งครบเวลาเราก็มาตั้งน้ำไว้นะคะ ใส่น้ำให้เกินครึ่งของรังถึงค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟแรงได้เลย ปิดฝาแล้วก็รอให้น้ำเดือดพล่านค่ะ ตอนนี้แป้งของเราก็หมักครบเวลาแล้วค่ะ แม่ซีก็หมักไปครบ สี่สิบห้า นาทีเลยนะคะ เนื้อแป้งที่ได้ก็จะข้นขึ้น จะฟูขึ้นแบบนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่พิมพ์กันเลยค่ะ และสำหรับถ้วยที่แม่ซีใช้ไม่ว่าจะเป็นถ้วยจีบอลูมิเนียมหรือว่ากระดาษรองถ้วยเนี่ยจะเป็นเบอร์ สองสี่หนึ่งหก ทั้งคู่ แล้วก็เวลาวางถ้วยนะคะ อย่าให้ชิดแน่นจนเกินไปค่ะ ไม่งั้นเวลานำไปนึ่งเนี่ยไอ้น้ำมันจะดันขึ้นมาไม่ได้ทำให้ขนมไม่แตกฟูนะคะ ก่อนจะหยอดแป้งก็คนก่อนทุกครั้งค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนช้อนแกงนี่แหละ ตักให้เต็มช้อนแบบนี้แล้วก็หยอดลงไปเลยค่ะ ก็ใส่ลงไปเลย ประมาณหนึ่งช้อนนิดๆนะคะ สุดท้ายแม่ซีก็จะตกแต่งหน้าด้วยข้าวโพดฝานค่ะ เป็นข้าวโพดดิบเหมือนกันนะคะ โรยไปนิดหน่อยก็พอ เนี่ยค่ะ ตกแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำขนมไปนึ่งกันค่ะ โดยน้ำจะต้องเดือดพล่านนะคะ ใช้ไฟแรงในการนึ่ง แล้วก็ใช้เวลาในการนึ่งอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วค่ะ เวลาเปิดฝาเนี่ยต้องระวังนิดนึง คือต้องเปิดเร็วๆนะคะ เพื่อไม่ให้ไอน้ำที่อยู่ใต้ฝาเนี่ยมันหยดลงบนหน้าขนมค่ะ ซูมให้ดูชัดๆนะคะ ขนมฟูแตกสวยทุกลูกเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ซีจะพักบนตะแกรงให้มันเย็นสนิท จากนั้นเรามาชิมกันค่ะ ได้เวลาชิมแล้วค่ะ ขนมเย็นลงแล้วนะ ให้ดูความนุ่มค่ะ นุ่มมาก นี่นะคะ ลองชิมดูค่ะ อืม อร่อยหอมมันมากๆเลยค่ะ ยิ่งเนื้อขนมนะคะ จะมีความนุ่มฟู รสชาติเนี่ยหอมหอมข้าวโพดนะคะ หวานมันกำลังดีเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ